โลหะปราสาท บ้านปง หางดงเจียงใหม่ ญาติโยมก็มาชื่นชมบารมีธรรมได้ แบ่งออกเป็น สี่ชั้นห้าชั้นด้วยกันเนาะ และที่ปลายยอดนั้นประดับประดาไปด้วย ยอดฉัตรสีทอง สวยมากๆ ภายด้านในก็เป็นที่ประดิษฐานองค์พระธาตุเจดีย์อีก องค์หนึ่ง ด้านล่างสุดนี่ก็จะเป็น ที่เดินจงกรมกรรมฐาน ลงมาตรงนี้ก็จะเจอ หอระฆัง หอระฆัง อันนี้ก็เป็นพระ แม่ธรณี <laughs> ร้อนอากาศมันร้อนไม่ไหว อ่ามาดูข้างใน อันนี้หลวง อันนี้หลวงปี้อาจ ไปสาครับ จำกันได้อยู่เนาะ
จำได้
เมื่อเล่นไปป้ากันเนาะ
ครับสมบูรณ์เนาะ สมบูรณ์ขึ้นเนาะ
สมบูรณ์พูนสุข ครูบาก็เหมือนกันเนาะ
ครับ
อันนี้หลวงพ่อเจ้าอาวาสเนาะให้พรศรัทธาญาติโยมทางเฟซเนาะ มาได้เจอกันเป็น
โอ้
สาวสามสิบปีก็หาเนาะ
แม่นแม่นครับรวมเยอะเก้ากว่าปี
อ๋อ ครับผมตามอัธยาศัยเนอะ
นิมนต์นะครับฐานะ
ครับผม
เดี๋ยวนั้นนะครับ
<laughs> อันนี้มาชมบารมีครูบาเปิ่น อ่าอันนี้ก็เป็นภาพสลักเลยเนาะ อ๋อตรงนี้สวยเนอะศรัทธาญาติโยม ภาพ สลัก ติดหินเลยอย่างอีเขาท่าเนาะธรรมชาติเลย เออแล้วก็ร่มรื่นชื่นใจเย็นสบายกายสบายใจ อืม อ่ะมาตรงนี้ก็มาเป็นสถานที่ ชั้นน้ำชากาแฟ เย็นเย็นสบาย อันนี้ก็จะเป็นน้ำดื่ม จำนั้นลูก นี่เป็นหน้าพระเนรวัดเรา ยิ้มแย้มหน่อยลูก โห ถ่ายทอดสดนะลูก เออ อันนี้เป็นขยโยมคนใหม่ อืมอีกา อัน เอาน้ำให้ลงทุนตัว นี่เนาะ เออนะหลวงพ่อเจ้าวาดให้มาฉันน้ำตรงนี้เนอะอันนี้ก็เป็นสถานที่พักดื่มน้ำชากาแฟ มาได้ปะกับหลวงพ่อเจ้าวาดมาเป็นสาวปีละ แต่ก่อนนี่นะลูกเป็นเฮียนเฮียน เฮียนมอด้วยกันผู้รุ่นเดียวกันกับทุกปีเนี่ย รุ่นเดียวกัน
อีว่าน่าเสียครับ
วัดเชตุพน อืม ก่อนเป็นเฮียนวัดเชตุพน แล้วก็หลังจากนั้นก็มีครั้งหนึ่งโอกาสครั้งหนึ่งมาช่วยงานเป็นที่วัดเนี่ยมามัดผ้าแปลงผ้าแต่งดอกแต่งอย่างช่วยเป็นวัดเนี่ยรูปวัดลุ่มบนน่ะที่เขาจอดรถตะกี้นะ หลังจากนั้น จบมาฮอกกันมาก็เต้าเดียวนี้ก็เรามาปะกันเดี๋ยวนี้ อืม ตะกี้ไหว้หลวงพ่อเจ้าว่าเป็นหรือยังไหว้ก่อนเออนั่นน่ะ นั่นหลวงพ่อเจ้าอาวาสเป็น นี่ห้องอันหลวงปีอาจ <laughs> เออห้องนี้เย็นสบายดีเนาะ ญาติโยมก็มาพักผ่อน ฉันน้ำชากาแฟได้โอ้สะดวกสบายนะ เดี๋ยวก็เอาน้ำลงไปด้วยเนอะเพิ่มมี เดี๋ยวบัตรเลี้ยงแล้วนะ ไปถึงทั้งลุ่มนี่บัตรเลี้ยงละเนี่ยอันนี้ไปฮะ บัตรเลี้ยงแล้วพอละ เปลืองสตังค์ ลาตนล่ำไป ก็วิวทิวทัศน์ดีเนอะญาติโยมไม่เอามาพอได้ เนาะ ออกไปด้านนี้ดูสิ โอ้อันนี้เป็นมุมน้ำชากาแฟเนาะ เข้าท่าเข้าท่า โอ้เข้าท่าเข้าท่า นี่ ทางเพศก็เป็นป่าเขารำเนาไพร นี่ซุ้มศาลาที่เรากินกันตะกี้ วัดบาเดียวนี้ต้องพัฒนาเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเนาะญาติโยมเนาะ บะอันศรัทธาญาติโยมบะเข้าวัดนะ จะเน้นในเรื่องของการทำบุญทำบุญอย่างเดียวอย่างสมัยก่อนในคงบ่ได้ละนะ แล้วก็เอาก็เอาเรื่องของการทำบุญหรือว่าการปฏิบัติธรรมอะไรอย่างต่างๆนะเข้าเสริมเอา นะบะอันนี่ก็ บะหมี่ คนเข้าวัดเข้าวา ไม่มีแต่คนเฒ่านะ แต่คนหนุ่มคนกำเนี่ยโอ้เขาบ่มานั่งฟังธรรมเขาบ่มา สวดมนต์ไหว้พระเป็นชั่วโมงสองชั่วโมงอีน่ะเขาบ่ทำนะ แต่สิ่งที่จะดึงดูดให้เขาเข้ามาได้นี่คือเนี่ย การท่องเที่ยวเนี่ยอย่างน้อยเขาก็เข้ามาวัดละนะมาไหว้พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ได้มาทำความรู้จักเอออันนี้พระพุทธอันนี้พระธรรมอันนี้พระสงฆ์เนอะเนี่ย เขาได้ฮู้แต่เอกก็ถือว่า ดีที่สุดแล้วเนาะ ถ้าบ่อ่านเนี่ยโอ้นักแก่พ่อง นะ พุทธศาสนาก็จะต้องปรับปรุงเปลี่ยนแปลง ไปตามสถานการณ์บ้านเมือง สถานการณ์โลก ถ้าบ่อ่านก็อยู่บ่ได้ นะหลักธรรมคำสั่งสอนอะไรต่างๆก็ต้องผสมผสานกันไป นะเพื่อที่ให้ ดึงเอาเยาวชนคนรุ่นใหม่ เข้าแม้ วัดวาอาราม หอมไอ้ ไม้ให้ชอบเนาะ ชอบมุมปราสาทเนี่ย เนี่ยเปิดแก๊สหิน แก๊สสลัก แก๊สสลักเนี่ยติดเนี่ย โอ้ย <laughs> ปิดหน่อยลูก นี่ตรงเนี้ยมุมเนี้ยสวย นะ นะมุมนี้สวยมากญาติโยม เนี่ย มันเป็นภาพ เป็นแกะสลักเนาะ เนี่ยติดหินผาเลย สวยขนาดเลยฝีมือช่างในสุดยอด ความคิดไอเดียดีขนาดเนาะ เนี่ย เข้ามาดูได้เนาะ มาเยี่ยมชม ทางลุ่มก็เป็นจ้างเป็นม้า ฮะ สงบเย็นสบาย ออกได้ไหมลูก ปิดเหรอ ทางตันกะ
ทำมันสั้นครับ
อะอย่างสั้น อ๋อเป็นถ้ำนี่ เออ แน่เดินมาทางนี้ก็พอถ้ำ พอถ้ำก็เย็นสบาย ออกทางนี้กันโลกไปทางไหน จะกลับแล้ว เออมาทางนี้ นี่ อันนี้ก็เป็น แน่
สำหรับญาติโยมที่
ปราสาทอ่ะ
มานมัสการพระธาตุศรีเมืองกง ถ้าท่านสวมรองเท้าสำรองของวัดแล้วท่านไม่ต้องถอดเนอ ใส่เข้าไปข้างในได้เพราะว่าพื้นน่ะมันจะร้อนมาก ถอดเฉพาะเวลาจะเข้าไปกราบภายในปราสาท
อ๋อ
ระเบียงโดยรอบรอบนอกทั้งสองชั้นนั่นใส่รองเท้าได้
อ๋อ
เพราะมันจะร้อน
ศรัทธาญาติโยมก็ ใส่รองเท้าเข้าไปก็มาถึงที่
ถ้าจะเข้าไปภายในชั้นที่หนึ่ง
บันไดเนาะ
ขึ้นไปภายในชั้นที่สองไปถอด
ขึ้นไปชั้นที่สองไปถอดชั้นที่สองบนท่านเจ้าอาวาสบอกมา
ไม่งั้นท่านจะเดินไม่เป็นสุข เพราะมันจะร้อน
นี่เนาะ ศรัทธาญาติโยมที่แบบมีโอกาสมาก็จะได้หู้ได้หัน
รบกวนปิดปิดประตูในนะลูก
นะ
พื้นมันจะร้อนมาก เราใช้สีดำเพราะว่าเป็นตัวแทนของความชั่ว เป็นตัวแทนของบาป เป็นตัวแทนแห่งความไม่ดีทั้งหลาย
อันนี้ต้นไม้ เปิ่นเกาะ
เพราะนั้นเวลา
ก็ฉาบเทจนละเอียดละออเลยเนาะ
เราไม่อยากจะ ไม่อยากจะร้อน
สวยขนาด
ก็จะไปอยู่กับสีดำก็จะไปทำความชั่ว
เนี่ยเนาะ
ให้รีบเข้าสู่สีขาวคือสีแห่งคุณงามความดี
อ๋อ
แค่บันไดขั้นแรกก็เหนื่อยแล้ว
ตีอันแม่อำพร ตีอันหางดงวัดบ้านปงอำเภอหางดงไป
ที่เรา ชั่ว
แวบไม่แอวกำอีกอะ เคยหันในเฟซในอย่างเนาะ ก็เลยมาแอวกำไอ้เนาะ
ร้อน
งามเนอะแม่
เป็นที่
มาแอปลากับมาแอวเนอะแม่เนอะ
ความชั่ว
อ๋ออันนี้ท่านอาจารย์ชินวรศิริวัฒน์
ที่เหลือ คือสีขาว
ว่าที่พระครูใหม่ปีหกเก้า กำลังรับชมอยู่ จะให้ทุนการศึกษาลูกพระลูกเน้นกันในมอนได้เนอะ โอนเข้าบัญชีการน้ำการหนอง จะได้เป็นว่าที่อัน พระครูใหม่ปีหกเก้าละ ทำบุญแห่สักหน่อย เสริมบารสร้างบารมี <laughs> เดินลงก็ไปก็ได้ลูกเราไม่ใช่คนแก่ นะเฉพาะผู้พิการ เออ อานิจกรรมนี่ให้ไปเตือน เออนั่นนะอ่ะ เราก็ไว้รองเท้าตรงนี้นะ มันได้โลกเป็นปลอกหมดอะ ไปเรียบร้อยเอาน้ำไปแล้วเนาะ ไป ไว้วันหน้ากลับมาแหมเนอ สวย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  ปลาโลก เตียวไปเลย แต่หน้านี่ก็มีเครื่องบูชา จะขี่รถก็ ผมเคยขี่รถอีกกำเตือ
ห้าคูณนะครับ
นั่งไหนได้นั่งนี่ได้ก็ป่ะ
โยมหลังสามเลย
คนมีรถกอบเพื่อนเนอโป้ย
หลังสาม
เอาตัวใหญ่ๆนั่งหน้ากะโหลก
ขยมขยมไหม
เออนั่งหน้า
นะครับ
เทียน เทียนอยู่ไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นมาครับโยมก่อนเนอะ
ขอย่ามดีๆหน่อยอันตุปีนะ
แม่
<laughs> อ่ะเอาในขึ้นรถกลับไป อ่า กำขึ้นมาเขาก็เตียวมา หรือว่าขึ้นรถกลับมาก็ได้นะเพื่อความสะดวกสบาย กับคนเฒ่าคนแก่ คนผู้สูงอายุความพิการมาได้หมดอ่ะนะสตาญาติโยม นะบ่ต้องกลัวว่าเออขึ้นดอยลอยห้วยก้าอีบัดใจนะ อ่า เราสามารถที่จะขึ้นมาได้เมื่อเปิดมีบริการ ขึ้นสาวบาทลงสาวบาท เจ้าบ้านในราคาสี่สิบบาทต่อคน เออเป็นอย่างนี้ สนับสนุนวัดนะ
อ้าว
เอาละคันนี้เลยป่ะ ก็บริการดีขนาดญาติโยมเนาะ อ่ะไป ทางนี้เราก็จะขึ้นรถ ปิดไลฟ์ก่อนอ่าเด็กๆขึ้นรถเลย นี่ คันนี้สามเณร หมูตอน กำลังขึ้นรถ คุณแม่คุณแม่คุณแม่ชมอยู่ตอนนี้ เออ <laughs> อ่าไปเราลงไปเออเลยอีกคนหนึ่งขยม ละ อ่ะตกลงตกลงหนังต่อย อ่ะ อ่าขึ้นรถ
หนึ่งเจ็ดออกจุดพักคอย
ขึ้นรถอีกต่อหนึ่งสองต่อ อันรถแดงเนี่ยเปิ่นขึ้นไว้บนได้ครับป่ะ
ครับมันมันมีที่จอดนะครับมีที่ขึ้น
อ๋ออ๋อเปิ่นเลย มันมีที่จอดนี่เนาะมันก็เลยตึกนี้แล้วก็รถกลับขึ้นไปเหมือนกัน
ครับมีที่จอดที่กลับก็บ่มี ครับเพื่อนเพื่อเข้าในนั่นแหละครับรถอ่ะ
อ๋อ นี่เราก็ขึ้นมาอย่างนี้นี่ นี่ นี่ เสียงงบนักกันนี่ป่ะ แต่งเจดีย์องค์นี้
นั่นอยู่
เมื่อกี้ได้
มันมัน
มาได้สนทนากับเจ้าว่าเปิ่นเป็นจิตจลักษณะตะกี้เปิ่นงอฮับแก
ก็มีบนให้อย่าครับนี่
อ่า
อ๋อ ก็ประมาณขึ้นว่าร้อยกว่าล้านจะพอบุบงเท่านั้น
อ๋อ ร้อยกว่าล้านนี่เนาะ
ครับ
ก็อาละเหมือนกันเนาะ
มันมันสร้างไปเรื่อยๆมันตั้งแต่ ปี ปี
มันสร้างบนพื้นที่ยากเนาะ
เกือบสิบ แปดสิบเก้าปีนะไปจะเสร็จนะ
มัน เอ่อ มันสร้างบนพื้นที่ยากลำบากนะมันต้องราคามันต้องแพงน้อยเนาะ เพราะขนาดพื้นที่ต่ำๆเปียงๆได้ประทอดยังเสี่ยงกันหัวกี่สิบล้าน อันนี้สำคัญกะขึ้นดอยลอยห้วย กว่าจะขนวัสดุอุปกรณ์ขึ้นมากว่าจะแปลงถนนหนทางเอาฟงเอาไฟเอาน้ำอย่างขึ้นมาแปลงมาสร้างเนาะ
ยากเนาะ
ฮะ